วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคในการปลูกผักหวาน ทำยังไงผักหวานของเราถึงจะรอดตาย วัดจากปากถุงลงมาประมาณ2 นิ้ว เอาลงไปแล้วครับ แล้วก็เขี่ยดินกลบ การที่เราไม่เอาถุงดำข้างบนออกแล้วก็ดึงผ้าสแลนให้ตึง ถ้ามันยาวเกินไปเราก็พับลงหน่อย สำหรับขั้นตอนในการปลูกผักหวานนะครับ อันแรกเราก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ 1มีวัสดุ อาจจะเป็นพวกฟางแห้ง หรือ เศษใบไม้แห้ง ก็ได้ครับ อันที่สองก็คือ ดินปลูกครับ ดินปลูกเนี่ยอาจจะทำมาจาก ส่วนผสมของดินร่วน1ส่วน แกบดำ1ส่วน และปุ๋ยหมัก1ส่วนครับ เป็นดินปลูกครับ เราเตรียมไว้แล้วครับ อันที่สามก็คือไม้และ ผ้าสแลนครับ ผ้าสแลนเราต้องเย็บ เป็นถุงนี้ครับ เย็บเป็นถุงเพื่อสะดวกในการกันแดดให้ผักหวานของเรานะครับ และก็มี เตรียมน้ำรดด้วยครับ ใส่บัวรดน้ำมาเตรียมไว้ด้วยครับ ขั้นตอนในการปลูกผักหวานนั้นใครๆก็ปลูกได้ ก็ปลูกเหมือนกับ ต้นไม้ชนิดอื่นครับ แต่จะปลูกผักหวานให้มัน รอด 100% หรือปลูกแล้วเจริญงอกงาม ครับ นั้นต้องใช้เทคนิคครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคในการปลูกผักหวาน ทำยังไงผักหวานของเราถึงจะรอดตาย และเจริญเติบโตครับ อันดับแรกก็ขุดหลุมก่อนครับ ขุดหลุมประมาณ 40 คูณ 40 เซนติเมตรครับ กว้าง 40 ยาว 40 ลึก 40 ครับ พอดี เมื่อขุดหลุมได้ขนาดแล้ว อันดับแรกก็นำวัสดุนะครับ อาจจะมีฟางแห้งที่เราเตรียมไว้ครับ แล้วก็เศษวัสดุ ใบไม้ใบหญ้าแห้ง ครับ เทลงไปเลย ครับ เทลงไปเลย แล้วก็ กด ลงให้แน่นครับ กดลงให้แน่นเลย ครับ ใส่เกือบเต็มก็ได้ครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าพวกนี้ มันจะเป็นวัสดุ ย่อยสลายง่าย เวลาต้นผักหวานของเรางอกราก มันจะสามารถ งอกลงไป ในวัสดุที่เราใส่ลงไปนี้ได้ง่ายๆครับ ครับ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้ว อันดับต่อไป ก็เอาดินนี่ครับ ดินที่เราเตรียมไว้ เทลงไป เต็มเลยครับเต็มเลย ครับ ครับ ครับจะสังเกตว่าการปลูกวิธีนี้แตกต่างกับ ปลูกพืชอย่างอื่นครับ ปลูกพืชอย่างอื่นจะขุดหลุม แล้วก็ปลูกลงไปเลย แต่ปลูกวิธีนี้ ก็ใช้ดินให้กลบให้เสมอพื้นเลยนะครับครับ
คลิปต่อการปลูกผักหวานนะครับ 1 2 3
ครับเมื่อเราเอาดินกลบลงไปเสมอพื้นแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการปลูกนะครับ เราก็นับจาก วัดจาก ปากถุงลงมาประมาณ2 นิ้ว ถึง3 นิ้วก็ได้ครับ วัดตรงนี้ครับแล้วก็กรีด ถุง ปากถุงให้รอบๆ ครับแล้วก็กรีดตรงนี้ ค่อยๆ เอา ถุงพลาสติกถุงดำออกก่อนครับ เราจะเห็นว่ารากมันกำลังจะโผล่ลงมาแล้วครับ ครับการที่เราทำอย่างนี้ก็เพื่อป้องกันว่า 1ถ้าปลูกลงไปแล้วรดน้ำไป เรื่อยๆหรือถูกฝนชะตรงนี้จะพังออกมารากก็จะโผล่ครับ อีกอย่างหนึ่งตัวนี้ก็ป้องกันพวกแมลงพวกกิ้งกือพวก อะไรที่จะเข้าไปกัด ต้นกล้าของเรา จึงทำงี้ครับ อันดับต่อไปครับ ถ้ามีรากโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ครับ ห้ามไม่ให้เอาลงเลยครับ รากของเขาจะหักจะขาด เราต้องมีการขุด นิดหน่อยเพื่อให้รากลงไปในหลุม ครับเอาลงไปแล้วครับ แล้วก็เขี่ยดินกบ ราก ครับ ครับ เสร็จแล้ว เราก็นำดินปลูกที่เราเตรียมไว้นะครับ มากลบไว้ข้างๆถุงดำของเรา ถุงต้นกล้าครับ กดนิดหนึ่งไม่ต้องกด แรงครับกดพอ ถุงไม่ให้ขยับเขยื้อน ครับ ครับ เสร็จแล้วเอาวัสดุถังน้ำหรืออะไรที่จะพอจะครอบนี้ก็ได้ครับอันนี้ใช้ถังน้ำแทน ครับครอบลงไปเลย จากนั้นก็เอาดินครับดินที่เราขุดขึ้นมานี่แหละ กบลงไป อันนี้เป็นการยก สูงยกขึ้นสูงป้องกันน้ำท่วม ครับป้องกันน้ำท่วมเวลา เรารดน้ำแฉะเกินไปหรือว่าเวลาฝนตก จากนั้นก็เปิดออก ครับ นี่ครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้ เอาแล้วก็เอาดินมากลบอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่า ครับ กลบเพื่อ ไม่ให้มัน กระทบกระเทือน แล้วก็เพิ่ม แร่ธาตุให้แก่ต้นผักหวานของเรา ครับอย่างนี้ครับ จากนั้น ก็รดน้ำครับ เพื่อว่าน้ำมันจะได้ซึมลงไป ข้างล่าง ครับ จากนั้นประมาณ2 วันถึงค่อยมาลดอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อปลูกแล้ว เพื่อป้องกัน แดด และ พวกแมลง จะเข้ามาทำลายต้นผักหวานของเราเราก็ใช้ผ้าสแลนที่เตรียมไว้นะครับ เวลาใส่ครับ ใส่ทีละข้าง มันยังถึงจะใส่ง่าย ใช้3 ไม้ก็พอแล้วก็ดึงผ้าสแลนให้ตึงถ้ามันยาวเกินไปเราก็พับลงหน่อย เพื่อให้มันถูกแสงแดดลำไรนะครับ อันนี้ครับนี่ก็เสร็จแล้วครับ เราก็มาสังเกตว่าการที่เราไม่เอาถุงดำข้างบนออกนี่เลยครับเป็นเพราะเหตุนี้เวลารดน้ำดิน รอบโคนต้นกล้าผักหวานมันจะไม่กระเด็นออกมาครับมันตรงนี้ มันป้องกันไว้ครับ พวก มดพวกแมลงที่มันจะมาไต่มันเจอถุงดำมันอาจจะไม่เข้าไปครับเพราะว่า ปากถุงดำนี้มันคอยป้องกันอยู่